อ่ะเดี๋ยวเราจะเป่าเค้กกันแล้วนะคะ
เออเอาช่วยกันแกะเลยช่วยกันเอาปากิ๊บลุกเร็วพี่ทางนั่งเพน
วันนี้วันที่ สิบแปด มกราเรากำลังจะไปฉลองวันเกิด ของพี่เกตใช่ไหม ใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังมารับพี่เกตที่โรงเรียนนะคะ ไปรับพี่เกตกัน เย้ เรากำลังจะมารับพี่เกตไปฉลองวันเกิดกันนะคะ กำลังสแกนบัตรเตรียมออกมาแล้วนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
เอ้ยถึงแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีวันนี้เออวันนี้เราจะไปไหนกัน
อะไรนะคะ เอาขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เออไปเราจะ อ่าเดี๋ยวให้วันเกิดเหรอ
ไป ร้านข้าวกินข้าว บ๊ายบายคุณครูสิบ๊ายบาย ยิ้มหวานหน่อยค่ะ เอออ่ะร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่เกด Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you เย้
โอ
อันนี้เป็นทางเข้าไปร้านอาหารที่เราจะไปกินฉลองกันนะคะ
้
ว้าว รถปะ
มีใครมายัง มีใครมายัง โอ้ โอ้เรามาคนแรกเลยเนี่ย
เอ๋เจ้าของวันเกิด ถึงไหม เออบอกกำลังมาถึง วันนี้วันเกิดใครคะ นะเออ ว้าว
กูบอกแล้วให้ออกไม่เชื่อกูอ่ะ ยังที่ยัง
แว่นไม่
เฮ้ย
แค่เข้า
เอ๊ะกินของมันไหม ไม่มีตังค์ไหน พี่
เข้าผมเนี่ย
หิวอ่ะเข้ากันได้หรอ
อะไรนะคะ
ไก่เลย
โอ๊ย
เมาแล้ว เมาเร็วยังไง
น้องเต้นเก่งกว่าพี่
แล้ว
แม่เป็นโคโยตี้สิ
เต้นยังไงให้ความจังหวะ
เอายัง
เต้นเพื่อนยายตายเต้น
อะไร
หัวร้องเมียเต้น
ยายเต้นมันเกิดหนูเนี่ยหนูเต้นเพื่อนยายหน่อยเหรอ
หลานงง หลานงงยศ พ่อ
อยู่นี่
อ่ะเดี๋ยวเราจะเป่าเค้กกันแล้วนะคะ
แกลุกขึ้นดิลูกเออ
อ่ะเย็นขึ้น
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจุดเทียนให้เสร็จก่อน อ่ะเดี๋ยวเราจะเป่าเค้กกันแล้ว เดี๋ยวจุดเทียนก่อน อันนี้เค้กของน้องเกด อันนี้เค้กของป้ากิฟป้ากิฟปีนี้ก็สี่สิบแล้วนะคะ ตอนนี้
เพลงอย่างคือ
อ่ามา
ให้แม่ครับ
ไป
อ่า
ป้าอ่ะแม่ถืออันนี้
ไม่ปล่อย โอเคไม่ปล่อย
พักเข้าไหมพักเข้าไหม อ่ะเนี่ยอ่ะร้องเพลงนะ
ถือไว้ถือตังค์ที่ยายให้ไว้เดี๋ยวไปหนึ่งโอ้โหเออ
เฮ้เฮ้ อ่ะ Happy birthday อ่ะร้องเพลงนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาปะ
เป็นกระเป๋าเนอะ
โอ้ป้านิมจะเป็นลมแล้วค่ะ
เออ
เย
เอ้ อ
โอ้
เดี๋ยวไป
โอ้อะไรอ่ะ
เดี๋ยว ตาล้มลุก ตาล้มลุกเลย
เอาวางเลย
อะค่ะขอเจ้าภาพเต้นหน่อยค่ะ เฮ้
อ้าว
อ่ากินเค้กกัน
ต่อ
ได้ไหนบอกเพื่อนนะ ตัดเค้กได้นะคะหนูตัดเค้กไหม
แบ่งเค้กให้เขากินหน่อย
โอ้คนเดียวที่อารมณ์ไม่จอย ตอนนี้หมดอารมณ์
เกดเอาอะไรเกดเอาอะไร เอาอะไร
ใครตัดเค้ก
เอาครึ่งกลางป้ากิ๊บเลยไหนน้องเกดอยู่ไหนนะ
อืม
ครับเขาให้ อันนี้ให้ใครให้ยายไหม ยายยายเอาชิ้นใหญ่ๆ ไหนจานยายอยู่ไหน
โอ้ ไปทางนี้นะ ไหนตอนนั้นน่ากินได้ไหม เอากินพี่เกตเลยงำหมู อร่อยไหมเล่า
มันเป็นอย่างไรเนี่ย
เออ เออ
เก็บให้ตาด้วยบอกให้ตากินน้องเกดไปเลยนะบอกสิ
เกดเดินเอาไปให้ตาย
อย่างน่าสงสารนะ
ว้าว
มันวายอะ
ฮะ
มันวายเลยนะ
ใช่ตาแลบลิ้นเหรอ เดินดีๆนะ
ไหนทำไมตาดิโอ้
ของขวัญด้วย
แต่ให้พรหนูด้วยบอกไง แต่ไม่ได้เตรียมมา
เรียนเก่งๆนะ
ไม่ต้องเก่งก็ได้แต่
โอ้รอลืมมอบของขวัญในของขวัญให้ป้ากิฟต์เหรอลูกอ่ะ นี่โอ้แกะเลยแกะเลย
ขอบคุณ เลย
เนี่ยมาแกะก่อนมาแกะของป้ากิฟต์ก่อน มาแกะก่อน
ก่อนปากกับป้ากิ๊บ
อ๋อ
เล่าเหรอ เล่าใช่ไหม
มีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหน
หมอนกับผ้าห่ม
ได้ไหมโอ้อ้าวเป็นของป้ากิฟต์ไหมเนี่ย
คนแบกหมอนเนี่ยพี่กิ๊ฟอะ
หมอนหรือหมอน
ไหนโอ้ ตายแล้วลองให้ติปน้องไหมเนี่ยใครจะเก็บให้เนี่ย
ตกกันจะหมด
ได้ไหมได้ไหมเอามีดไหม
ได้ได้ได้
คนนั้นรู้กว่า อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ
อะไรอ่ะออกมาสิ้
อืม
โอ้ขอบคุณค่ะ
หมอนหอย
งั้น
อ่า
หมอยหา
อ่า
โอ้ขอบคุณค่ะงั้นพรุ่งนี้ป้ากิ๊ฟไม่ไปสวนแล้วนะป้ากิ๊ฟจะนอน
อ่า โอ้
อ่ะต่อไปแกะของน้องเกดมา
อันนี้ของน้องเกดบ้างเนอะเอาของไปเก็บอ่ะ
เอาแกะอันไหนก่อนของป้ากิ๊ฟมาถือก่อน
เอา
โอ้เขาเลือกกล่องใหญ่เลย
อ๋อเลือกกล่องใหญ่เลยเหรอ
เอาให้ตาย
อ่ะมอบของขวัญหน่อยมอบของขวัญหน่อยของขวัญใครใคร มอบไป ให้ตาให้ตามามอบก็ได้ป่ะ
ตา
อันนี้อ่ะ
กับยาย
อ่ะ
อันนี้ตากับยายซื้อให้
อ่ะอ่ะ เออเหมือนกัน
ช่วยแก
อ๋อ ค่ะมามองกล้องหน่อยเนี่ยมองกล้องหน่อยเฮ้ยเอออ่ะช่วยกันแกะเลยช่วยกันอ่ะปากิ๊บลุกเร็วให้ตานั่งแทน
ตาช่วยแก
เอออ่านั่ง โอ้ตายแล้วใจร้ายสงสารคนห่อมั่ง <laughs> นั่งงอนโอ้อย่างยากอะกล่องใหญ่อะ เนี่ยวันนี้แกะเลยแกะเลยอ่ะ เอาป่ะ เอ๊ะเอ๊ะหลายจัน ได้เหรอ
อ้าวเร็ว
อ่า
อะไรอ่ะ
ไหนอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
โอ้
เก่ากล้วยเหรอ
จะให้ป้ากิ๊ฟจะให้ป้ากิ๊ฟเล่นให้ดู
ป้ากิฟเล่นเป็นเดี๋ยวให้ป้ากิฟสอนลูกมา
เย้
เอ๊
มีไฟด้วยนะ
มีไฟด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยแกะดิเหยียบไปก่อนดิลองยืนขึ้นยืน
โอ้
ต้องให้ตา
ดิ
โอ้
สอนต้องให้ตาสอน
ไม่ใช่ด้านนึงจะแกะเลยเหรอ
แล้วเอาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ป้ากิ๊ฟสอนนะ เดี๋ยวให้ป้ากิ๊ฟสอนเล่นนะคะ
มันยืนง่ายเว้ยแต่มันมันเซิร์ฟยาก
ไปแล้วได้
ไอ้อ
ไหนมามาช่วูยเกแกะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาช่วยเกแกะ
ว้าว
แกะเลย
แม่ต้องกินลูกเค้กกันเนาะ
อืมเนาะ
นี่มีไฟด้วย
ไกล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 จะไกลจับแขนลูกไหนเออ
ระวังล้มนะระวังล้มนะ
เออ อ้าว
เอออย่างเร็วเลยอะ
ยืนให้ได้ก่อนลูกยืน
อ๋อถ้าแบบว่ามันวิ่งปุ๊บมันจะมีไฟอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออใช่ต้องยืนให้ได้ก่อนต้องยืนให้ได้ก่อน
อันดับแรกต้องยืนให้ได้ก่อน
เออ โอ้ไหนไฟหายอะไฟหาย
ไหนไฟเอาไฟหาย ได้กินแล้วแม่
อันนี้ของใคร
นี่ของยาย
ยายเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะน้องเกด
โอ้ อันนี้นี่มากว้างๆหน่อยดิไกลมากว้างๆหน่อย
อาหันมาหันมา
เออ
เป็นไรคะ ว้า
ว้าว
ว ว้าว
ว้าว
ว้าวอะไรอ่ะกดติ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 ด
อ๋อ อ่ะแกะเลยแกะเลย
ได้ไหมแกะได้ไหม
มีตังค์ในนั้นไหมดูซิ ไม่มี
เราตังค์ยาย
เออมันมัวแบบมัวมัวเลย
ในของยายเป็นกระปุกออมสิน
ว้าวไหนไหนมาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโอ้
ใน
โอ
กระปุกออ้มสิน
ต่อไปต่อไป
ของป้านิมป้านิมมาให้หลานซิม
โอ้ไหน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 
ของป้านิมเป็นอีลอกครอบครัว ว้า
<laughs>
ว
โอ้จะแก่เลยลูก โอ
ชูด้วยชูด้ว้ยชูด้วย โอ้คนนี้ชอบ
อีอีนี่ชอบอันนี้คนนี้ชอบอันนี้
อืม
ระวังนะ
ระวังนะมันลมนะ
ปอดจับมันเด้อ
มันหมื่นเออ
น้องเกดป้ากิ๊บขอยืนเหยียบหน่อยได้ไหมขอ้ยืนเหยียบหน่อยได้ปะ
โอ
ป้ากิ๊บอยากลองอะไม่หักป้ากิ๊บเบา
มันลองได้มันไม่หักให้แบ่งหลีเล่นด้วยโอเคไหม
ลองได้ไหม มึงกูอยากลองอะ
อ่ะเดี๋ยวดิ
ต้องถอดรองเท้าไหม
อ่ะถอดถอด
ว่าต้องถอดรองเท้า ไม่สูงแน่
ตรงกลางกลางหน่อยไหม
ไม่อย่างนั้นแหละไปไปกันแหละ
เออแหละมันจะได้มีพื้นเออมันจะได้มีพื้นที่ล้ม
อ่ะเด้งหน้าเด้งหลัง
มันไม่ไปอะมันไปยังไงวะมึง
อ่ะต้องมีต้องแบบออกตัวก่อนดิออกตัวก่อน
มันต้องมีท่า อย่างนี้ใช่ไหม
ทำกูไปซื้อให้หลานใหม่
แล้วไปไงต่อ แกต้องไปไงอะจับเหรอ มันไม่ได้
อันนี้มาได้
ว้าย
จ้องจ้อง
มาเกลองมากเลย
ร้องไม่เป็น
ทางเขาชุมพร
เอาเพลงอะไรโดดดีดงนะ เอาแม่ร้องเป็นไหม
ไม่เป็น
เอาเพลงอะไร
ไอเพลงอะไรนะลูกร้องยาวๆหน่อยอะเชื่อ
เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาลงไหมเดี๋ยวเมื่อกี้จะแม่เต้น เอาไหม เดี๋ยวดิพูดหน่อยบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
น้องเกณฑ์เกณฑ์จ๋า ไม่สนใจ
มันมี มันมีสายรัดด้านหลัง
บ๊ายบาย